ครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็จะพามาประกอบนะครับ ลูกสูบนะครับก้านสูบนะครับก็คือชุดลูกสูบของรถไถคูโบต้านะครับ M9540 นะครับหรือ M85 นะครับหรือรุ่น M นะครับที่ลักษณะคล้ายๆนี้จะประมาณนี้เพื่อนๆจุดนะครับที่สังเกตก็คือมันจะมีตัว mark นะครับลูกศรนะครับอยู่บนลูกสูบ2จุดนะครับแล้วก็ mark ก้านนะครับก็คือจะเป็นตัวเลขนะครับนี่รวมกันจะมี mark นะครับนี่ลูกศร1จุดนะครับแล้วก็ ตัวลูกศรตรงผนังลูกสูบ1จุดนะครับแล้วก็ตัว mark ตัวอักษรนะครับในก้าน1จุดรวมกันก็คือในการประกอบเซตลูกสูบตัวนี้นะครับต้องมี mark ทั้งหมด3จุดนะครับเราใส่เข้าไปแล้วก็จะเคาะสลักนะครับเข้าไปแบบนี้ นะครับก็คือ ตัวลูกศรนะครับบนผนังลูกสูบนะครับที่เราเห็นกันนะครับตรงนี้ข้างๆนะตัวนี้ลูกศรมันจะชี้นะครับมันจะชี้เข้าไป ที่ก้านนะครับก้านนั่นคือหมายถึงว่าก้านกับลูกศรที่ชี้นะครับต้องตรงกัน นะครับแต่สังเกตว่าลูกศรชี้ฝั่งนี้นะครับแต่ตัวเลขมันจะอยู่ตรงข้ามกันนะแต่ก็คือจะหันไปฝั่งเดียวกันนะครับให้เราจำได้ว่ามันหันไปฝั่งเดียวกัน นะครับแล้วบน หัวลูกสูบก็จะมีลูกศรก็ชี้ไป ฝั่งเดียวกันกับลูกศรนะครับเหมือนกันเนาะนะครับตัวนี้เราก็จะใส่กิฟต์นะครับนี่ นะครับ mark จะมีอยู่3จุดนะครับในการประกอบชุดตัวลูกสูบตัวก้านนี้เห็นไหมครับนี่ลูกศรตัวมือผมนะ นี่ก็ลูกศรข้างบนนะครับแล้วก็ตัวอักษรนี่นะครับนี่ลูกศร ครับ3จุดนะครับที่ต้องจำหลักๆนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะประกอบให้ดูเนาะนะครับอันนี้เป็นจะประกอบให้ดูเฉยๆนะเพื่อนนี่ ตัวแรกก็ หานะครับน้ำมันเครื่องนะครับชโลมนะครับชโลมนะครับแล้วก็จับก้านมานะครับจับก้านมาก็เทียบก่อนนะครับเทียบตำแหน่งก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวใส่ผิดนี่ครับ นี่ครับตัวเลขนะครับต้องตรงกับ ลูกศรที่หันนะครับทิศทางนะทิศทางที่ลูกศรหันไปนะครับชี้ไปนี่ นะครับหรือเอาง่ายๆก็คือบนหัวลูกสูบมันจะมีลูกศรให้ตัวเลขบนหัวลูกสูบตรงกับลูกศรนะครับของก้าน นะครับดูง่ายๆเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่จระบีเอ้ยไม่ใช่ใส่จระบีใส่น้ำมันเครื่องนะครับเข้าไปให้มัน ชโลมให้มันหล่อลื่นนะครับมันจะได้ไม่ติดฝืดเนาะนะครับตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเราใส่แล้วตรงนะครับเราแทบจะไม่ต้องเอาอะไรเคาะนะครับก็คือถ้ามันตรงเราเอามือดันๆก็เข้าได้นะครับด้วย นะครับแต่ข้อสำคัญในการประกอบพวกนี้คือใส่น้ำมันให้มันเยอะๆเลยครับให้มันลื่นเนาะ นะครับแล้ว ให้มันลื่นนะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาเรา ไม่ใส่น้ำมันใส่อะไรเวลาเราประกอบไปแล้วเวลามันรันเครื่องแรกๆนะครับมันไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับชิ้นส่วนมันจะสึกเร็วนะ นี่ครับก็เล็งดู mark นะครับเนาะนี่ครับ mark ลูกศรนะครับเห็นไหมครับ mark บนผนังลูกสูบนะครับให้ตรงกับ mark ก้านนะครับประมาณนั้นก็ได้นะครับ จำหลักการง่ายๆนะครับ ถ้าใครจำไม่จำตัวผนังลูกสูบก็คือ mark บนนะครับหัวลูกสูบให้ตรงกับ mark ก้านนะครับ สองจุดนี้ครับแล้วก็จะใส่ตรงนี้ นี่ครับแล้วก็ค่อยๆเคาะนะครับไม่ได้ผมบอกนะครับถ้ามันไม่แน่นก็เคาะได้นะครับ ครับถ้าแน่นก็เคาะนิดหนึ่งนะครับ จริงๆเวลาถอดประกอบชิ้นส่วนพวกนี้นะครับ ก็แนะนำให้เรา ใช้ชิ้นส่วนใหม่ทั้งหมดเนาะเพราะบางครั้งพวกตัวสลักนะครับ มันใช้งานนานๆมันจะไหม้นะครับไหม้แล้วมันจะเกิดการติดขัด นี่ครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดีและมีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ